สวัสดีนะฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับคลิป main ตัวแรกที่เราเล่นกันไปสนุกกันดีหรือเปล่าฮะ แต่ว่าในวันนี้ยังคงไม่ใช่ main นะ เรายังขาดตัวธรรมดาอีกหลายตัวเลยที่เราไม่ได้เล่นแบบปาร์ตี้กัน และในวันนี้ก็คือนี่เลยฮะ แม่ผีเสื้อกลางคืนหนึ่งในสายล่อขั้นเทพที่อาจจะเทพสำหรับคนอื่น ส่วนเราล่อตัวนี้ไม่เป็นจริงๆ และในวันนี้นะฮะก็ยังมีอิฐแดงมาเป็นตัวพันธนาการขาของแม่ผีเสื้อกลางคืนของเราอีกต่างหากดูสิ สายล่ออันโดดเด่นที่มีอิฐแดงมันจะไปได้สักกี่ชั้นกันนะทุกคนฮะมารอลุ้นไปด้วยกันดีกว่า ในวันนี้ผมขอมาแนะนำร้านดีๆ สักร้านให้ทุกคนได้รู้จักกับร้าน Bew PaKorn ช็อปใครก็ตามนะฮะที่กำลังตามหาไอเทมจากเกม Roblox ดังๆ ไม่ว่าจะเกม Blox Fruits Skibidi Toilet Anime Vanguard หรือช่วงนี้ที่กำลังมาแรงแล้วก็คือเกมตกปลาอย่างเกม Fisch นะฮะ ร้าน Bew PaKorn ช็อปก็ได้ขนไอเทมมากมายมาให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวของผมเองก็ใช้บริการจากร้าน Bew PaKorn ช็อปมาตลอดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย น้องๆหนูๆคนไหนที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมได้เลยนะฮะเอาละฮะทุกคนเริ่มที่ชั้น 3 น้องๆหนูๆรอทะยานออกตัว ขอเพียงลิฟต์ปิดก็จะทะยานแล้ว go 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 ผีเสื้อทั้งหลาย อุ้ยเปิดมาใครเปิดแคปซูลนะฮัลโหลอุ้ยมีคนเปิดจริงๆด้วย เปิดทำไมอ่ะแล้วผีเสื้อฮะด้วยความที่เขาไม่มีแขนนะเนาะปั่นช้ามาก แล้วก็เด่นเอาเรื่องส่วน stamina ไม่ต้องพูดถึง 175 นั้นเหมือนจะดี แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เลย กดนิดเดียวไปหมดแล้วส่วน skill <laughs> เราเคยลองแล้วเราจำได้ดีเลย พุ่งผ่านก็งับอยู่ดีเด้อไม่เป็นอมตะอย่างที่คิดไว้โอ้ยผีเสื้อเต็มเลย ทุกคนเมื่อมีแอร์ฮอนอยู่กับเรา คนอื่นอาจจะมีประโยชน์แต่กับเรานั้น มันคือความอันตรายเงี้ย ดังดังชั้นที่ 4ใกล้แล้วฮะทุกคน ไม่รู้จะเจอ main ที่ชั้นที่ 5เลยไหมนะ ถ้าแบบนั้นผีเสื้อกลางคืนเราคงได้เป็นแมงเม่าแน่เลย บินเข้ากองไฟอะเดสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมเอาไงดีอุชาอาชาผมไม่รู้อะไรด้วยนะครับ ไม่มีใครเห็นผมนะครับ ไม่มีนะ ไม่มีไม่ เราดูผลดีกว่าสักคนไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ เฮ้ย อันนั้นมัน ว้าว ดูเทพเราจมเลย เฮ้ย เดี๋ยวโอ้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 อย่าไม่นะ อยู่ดีๆ ก็มีสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มขึ้น รับไม่ได้ เครื่องนี้มันอะไรเนี่ย99อีกแล้วเหรอ ไม่ยอม นี่แน่ผีเสื้อโดนผีเสื้อไล่งับฮะ ว้าว เฮ้ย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 เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ย นี่นะแงะแฮะแฮะแฮะเฮ้ยจุบไปแล้ว ไม่รู้มันจะมีอะไรยากๆไหมนะ ดูดิเหลือกันครบเลย ไม่ได้เป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟสักที ความท้าทายมันไปไหนเกมเนี้ย รอหรือเราจะเซียนอ๋อเจ้าแกเป็นผีเสื้อกลางคืนของแท้แล้ว ไม่มีไฟในตัวเลยสักนิดเดียวเนี่ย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 ทั้งที่มันก็3ดาวใช่ไหมเท่ากับบล็อกเทนหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือเป็นตัวสามัญอะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันช้ากว่าปกติวะเราคิดไปเองเหรอมืดแล้วไงครับผมไม่มีไฟแล้วไงครับผมผมไวนะครับผมโอ้ยเอาผิดทาง <laughs> เอามากด skill กันมันเลยนะ เนี่ยทุกคนมีน้องเขาแอบดูอยู่แล้วรู้ไหมฮะว่าเขาแอบดูผมทำไมก็เพราะว่า นี่เลย <laughs> เราอยากแตะ อุ้ยแตะเลย <laughs> เราไม่ผิดนะเราแตะได้แล้วนะนี่นะ แย่เสร็จแล้วว้าวไปแล้ว ยาไหมจ๊ะ ไม่ขายยาเลยจ้า รู้หรือเปล่าอะไรที่ผีเชื่อไม่ชอบ ทุกคนรู้ไหมฮะมันก็คือ ไม้ดักจับแมลงอย่างไอ้เจ้าตัวนั้นไง ความสามารถในการดักจับแมลงนั้นผีเสื้อไม่ชอบเลยครับถ้าเป็นไปได้อยู่เฉยๆแล้วจุดไฟล่อเอาแบบนั้นได้ไหมมันดูจะ happy มากกว่านะโอ้โหมันยืดแล้ว ตามติดชีวิตไม้ดักจับแมลงแต่อย่าตามติดมากนะเดี๋ยวโดนเองไปได้แล้วฮะไปได้แล้วใครจะโดนไหมโอ้โอ้วาบเอ้ยอีกนิดเดียวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วตามตามตาม เงียบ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  เฮ้ยมีผู้ช่วย ไม่ชอบเลยนะแบบนี้เอ้านั่นไงโดนตีแล้วตามติดชีวิตไม้ดักจับแมลงยืดงับเข้าให้ <laughs> มีใครจะโดนอีกไหมเฮ้ยใครทางไหนทางไหน ผู้ช่วยมีเยอะเอาติดกำแพง <laughs> พุ่งเลย รู้ไหมฮะผีเสื้อไม่ชอบอะไรมากที่สุดอีกอย่างหนึ่ง เฮ้ยพลาดเดี๋ยวโอ้ โอ้มัวแต่สนใจ ทุกคนทำให้เราเพลินอ่ะอย่านะอย่านะอย่า เข้าถังขยะแล้วผีเสื้อไม่ชอบหมาฮะหมามันชอบงับผีเสื้อมันหักปีกเล่นอย่างสนุกสนานผีเสื้อกลัว ผีเสื้อจะไม่ไปไหนทางนั้นผีเสื้อจะอยู่แถวนี้อ่ะ อู้ เสียงงับเมื่อกี้ช่างน่าอร่อยเหลือเกิน โอ้ยและเครื่องนั้นโคตรอันตรายอ่ะใครปั่นเครื่องนี้ได้ต้องใจกล้ามากแน่นอน อายุมาแล้วเหรอผู้กล้า เงี้ยเฮ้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  แถวนี้มีใครไหมครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่ไงเงี้ยไปแล้ว ไม่รอดูบทเลยทั้งนั้นเราซ่อนตัวก่อนเลยอายุโอ้โหรอดเหรอเนี่ยว้าวเซ็งจังเราเป็นทวิตเต็ดหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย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  อู้เสียงงับแบบนั้น อร่อยอีกแล้ว ในชั้นนี้มีคนโดนหมางับเยอะจังเลยเครื่องมันอยู่ตรงไหนกันและทำไมหมามันทำงานบ่อยจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เฮ้ยโอ้รู้แล้ว <laughs> เนี่ย โดนหมาดักหน้าเราว่าเราควรไปจากชั้นนี้ได้แล้วแหละอย่าอยู่ชั้นนี้นานนะอะไรใครเปิดอะไรโอ้ ปับเข้าให้ความโลภไงฮะเนี่ยเราเข้าใจดีเลยเรื่องความโลภเนี่ย ว้าวมาแล้ว ตึมตึมตึม ตึมตึมว่าตึมตึมแบบนี้โอ้โห มับเข้าให้อีกหนึ่งอิ่มได้หรือยังถามแค่นี้แหละ อ้าวโจ้ มายังไงครับเนี่ย วู้ฮู้ไปแล้วหลุดไหมครับมาเถอะ easy ว่ะนี่สินะดวง <laughs> ได้การ์ดยาครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ไหนอะเราว่าโอ้โหนี่ไงเพปเปิลไอ้เจ้าหมากระเป๋าร่างยักษ์มันอยู่ชั้นนี้อีกแล้วเหรอ มันตามไปชั้นเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันมานี่มันมานี่เดี๋ยวโอ้โหน้องต้นมีสองคนเลยเราควรล่อไปหาน้องเขาไหมดีถ้าเราเป็นคนดีไม่ได้ล่อ อย่าไปอ่านไปเก้าๆแบบนี้นะ นี่แน่ น้องคนนั้นคือใครอะเห็นที่เราทำเมื่อกี้ต้องทำลายหลักฐานสักหน่อยละ หนูมองเห็นฉากนั้นนะหนูระวังตัวไว้นะ มาสิเฮ้อหนูเลโอ ไปไหนไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกันเฮ้ยชู ผมรอดไหมครับ โจเรามีช็อกโกแลต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชูรอดทั้งคู่ ตึม อู้ใครโดนไม้ตีแมลงใช่ เราเหรอ มันเราจริงๆด้วยหวัดดี มีเพื่อนอู้ โอ้โหเหมือนโดนหนักๆเอ้ยไม่น่าไปดูเขาเลยเนื้อ จุ๊บจุ๊บขอโค้งหน่อยเงียบ ไม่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  ได้ใช้ยาแล้ว ใช่เลยโอ้โหยังเห็นอีกเหรออ่ะผมหมดแล้วครับจะไม่ปิดปากหนูเลยโอไปไปมาเราจะโดนปิดปากเองปะเนี่ย อาจารย์เสร็จแล้วไปโก้ รอดแล้วครับ แต่มีน้องไม่รอดเดินหน้าลิฟต์เลย ไม่รู้มีใครได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าแต่เราว่าเราได้ยินเงียบเงียบเงียบนั่น ตอนที่เราเล่นตัวสตรอเบอรี่แหละไม่ยอมมานะแต่ทีเนี้ยเนี่ยเห็นว่าเราเป็นผีเสื้อนึกว่าเราเหมือนแมลงที่ต้องการน้ำหวานหรือไงกะให้เราไปตอมรากไม้แหม ไปหน่อยก็ได้ปะ เขามาทั้งทีเนาะ โอ้ไม่ใช่ไม่ได้อยากกินขอนไม้ไม่ชอบผมเคี้ยวไม่ได้ครับอุ้ยน้องครับขอโทษ อัลโหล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 โดนไหมน่ะ เฮ้ยคนนี้ AFK เอาโอ้ ไม่ใช่ เรียบร้อย โอ้เรียบร้อยอีกทีหนึ่ง มีกรุ๊ปด้วยเหรอ โอ้โหทำไมไอ้ไม้ดักจับแมลงมันมาเยอะจังเลยอะเฮ้ยเจ้าเฮ้ยมันเห็นใคร มันเห็นแน่นอนว่ามันเห็นใครสักคนหนึ่งแต่ไม่ใช่เรา ว้าวขอนไม้กำลังมาว้าวลูกโป่งเฮ้ยมันมาหมดเลยเดี๋ยว ไม่เอาละเช้าทำไมหนูกลับมา เพราะอะไรอ๋อลากคนมาเพิ่มนี่เอง ชู ไม้ดักจับแมลงฟาดเข้าให้อีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย มีคนเห็นเราโอ้โหตัวนั้นก็เหมือนกันขอซ่อนตัวตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้สินะเอาได้เหรอว้าไม่บอกเราว่าได้ <laughs> รัวไม่ได้อ่ะ แย่ไปแล้วโว้ยจ้าเห็นแล้วไงอ่ะ เงอ ดับอีกแล้วดับได้ดับดี มีเมนอีกไหมเนี่ยฮะเห็นมีสองชั้นแล้วเนี่ยชั้นนี้มีไหม ไปเถอะถ้ามีก็มีมาเลยไม่กลัวเลยเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเดินนะไม่น่าจะมี ได้ทำงานแบบเต็มเครื่องสักทีหลังจากปั่นแบบเศษๆเกินมาตั้งนาน ยังมีใครมานะมีไหมดูท่านหน่อยสิ น้องคนนั้นจะปั่นเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ย กุ้งอู้ไปทางนั้นเหรอเรารอดสิงานนี้ วนกลับมาหรือเปล่า แย่ มีสโลว์สามเฮ้ยใครเห็นกุ้งนี่กลับมาแล้วเหรอ หลบสิครับผมน่ะหลบเก่งนะเดี๋ยวเราจุดให้เอง นี่นะอันนี้ไม่เรียกว่าจุดละ เหลือตั้งครึ่งทาง ไปแล้วเสียงนี้มัน เรียบร้อยโอกาสไฟดับในชั้นแบบเนี้ยเยอะจัง <laughs> คิดว่าชั้น14ไฟดับแล้ว15ก็ดับเหรออะไรครับเนี่ยดับ3ชั้นติดแล้วมีอะไรกุ้งว้าวไม่อะไรแล้วมีลูกโป่งด้วยไปแล้วครับผมไปแล้วครับอย่าตามผมมาได้ไหมครับ มีน้องคนนั้นอยู่ด้วยครับอุ้ยตรงนี้อันตรายมากเดี๋ยวปั่นให้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีฝาแฝด ไอ้โหเนาะ ไอ้แพมเพิร์ด ไอ้แพมเพิร์ดมากุ้งก็อยู่โอ้ลูกโป่งเน่าก็มามันอยู่เยอะจังเลยอะ อ๋อไม่ชิวเลยใครมาฝาแฝดเฮ้ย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 ตามติดเกินไปแล้วนะเห็นหน้าตาเหมือนกันหน่อยเป็นไม่ได้นะ ปล่อยหน่อยไหมล่ะปล่อยเถอะนะขอร้องละปล่อยเถอะ ปล่อยยังเอ้า ไอผีเสื้อปล่อยและไอแพมเพิร์ดมายังไงเฮียจะหมดแล้วน้องจ๋าช่วยไปด้วยน้องหลุดแล้ว ขอแค่ปั่นตรงนี้เสร็จก็น่าจะสบายแล้วอย่าไม่เห็นสบายเลยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว น้องคนนี้รอดไปข้างนอกดีมาก เฮ้ยเจ้า โอ้ ไม่โดนแล้วเมื่อกี้นึกว่าโดนแน่เนี่ยเราด้วยมันก็เก่งนี่นา ว้าวแต่หลุดไม่จริงมันไม่หลุดว้าฟูหลุดไหมเฮ้ย เหตุการณ์เมื่อกี้ไม่โดนงับเลยอ่ะเราพัฒนาไปอีกขั้นแล้วสินะนี่แน่ เงี้ย แล้วก็สี่ว้าว โอ้ยใครเห็นอีกอะ อู้น้องโดนแน่เลย ไปแล้วครับบ้าน้องอย่าไปทางนั้นระวังนะอ้าวทางนี้ก็อย่าไปเหมือนกันนี่นะ โอ้น้องน้องเจอน้องน้องเจอน้องพี่ไปทางนี้ได้ไหมเอาไปทางนี้นะครับโอ้ยตามมาเป็นพวนเลยอยู่ดีก็กลายเป็นตัวล่อไม่นะว่าจะ หลุดหลุดอย่ามาไม่เห็นหรอก ง่ะบอกแล้วว่าไม่เห็นเฮ้ยรอดเหรอเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย เอาว่ารอด สักทีหนึ่งต้นโดน เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วตรงกลางนั้นนะสินะใครจะไปปั่นวะไม่ใช่เราแน่ๆไปไม่ได้เลยหลุดเถอะ หลุด โดนอีกแล้ว โอ้โหยา หมดแล้วทุกอย่างขอร้องผมจะหมดทุกอย่างแล้วจริงๆนะ ได้เวลา CCTV กันอีกแล้วเหลือหนูมอนโต้1หัวใจกับหนูจิ๊บ2หัวใจที่หยุดนิ่งเลยน่าจะรี stamina นะฮะ และแล้วเครื่องสุดท้ายในชั้นที่15ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้เสร็จแล้วเข้าลิฟต์เลยครับหนูคนนี้1หัวใจ นี่พุ่งไปแล้ว easy คนหนึ่งอีกคนหนึ่งล่ะ คนนี้เอ้ากลับมา3หัวใจแล้วเหรอโอ้โหสต็อกยาไว้กี่อันกันเนี่ย ต้องโดนสักทีพันนี้นั่นแหละได้เวลาห้องชีตเป็นห้องที่เราไม่ชอบที่สุดละสิ่งของมันเกะกะไปหมดเลยฮะมันหลบยากอะและบางห้องมันก็ดู เห <laughs> มือนจะหลบได้แต่ก็หลบไม่ได้ หรือมีใครชอบห้องชีตไหม หรือถ้าใครไม่ชอบเพราะอะไรบอกกันได้นะทุกคนอุ้ยหนูคนนี้เป็นตัวล่อเหรออ๋อหนูจิ๊บที่มี2หัวใจนะฮะทำการล่อให้เพื่อนที่มี1หัวใจคนนี้ได้ทำการปั่น7เครื่องเองหนอๆนะโอ้โหตีนแหกแน่ <laughs> ลูกโป่งเน่ามายังไงครับเนี่ย อะมาแบบนี้ หนูมันโต้เฮ้ยจื้อหนูมันโต้ ไปทางนี้เลยสิ ยุบเฮ้ยโอ้โห skill มันโค้งได้ด้วยเหรอ อ่ะเพิ่งรู้ หลุดไหมครับไม่หลุดนะฮะและหนูมันโต้ก็ลาโลกไปแล้วในตอนนี้เหลือเพียงหนูจิ๊บเพียงคนเดียวเท่านั้นแม้จะไม่น่าเชื่อนะฮะแต่หนูจิ๊บก็ทำได้ในตอนนี้เขาปั่นคนเดียวมาจนถึงเครื่องสุดท้ายแล้วที่สำคัญไม่รู้ว่าโชคดีอะไรแต่เขาเจอยาในชั้นนี้ซะงั้น น้องเขาก็เลยมีหัวใจเต็มอีกแล้วอ่ะ ดูดิ ผิวไหวดังสายลม เหลือเพียงคนเดียวที่มุ่งหน้าสู่ชั้นถัดไป ได้ยินเสียงนี้ห้องชีตอีกแล้วเหรอ เสียงนี้คืออะไรลากไม้เหรอ หรือไม่ใช่อ๋อเสียงเครื่องจักรวีนี่ ใช่ไหมนั่นไงโอ้โหเจอวี เอา เจอลากไม้ด้วย ตึงตึงเฮ้ยน้องโอ้โหโดนดักหน้าแบบนี้หลบไงอะถามจริงอ่ะน้องเขายังมียาในซองอีกเหรอโอ้โหโดน slow แบบนี้โดนทุกอย่างเอาจริงปะเนี่ยกระโดดโอ้โห smoke bomb ที่น้องเขาซื้อมาเมื่อนานมาแล้วนะฮะอ้าว น้อง slow อ้าวเรียบร้อย